เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งดูแลพระภิกษุสามเณรคณะบุญและเขตสามัคคีครึ่งร้อยในวันนี้ได้ต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมจากอุบลราชธานี ลูกหลานของยายเข็มพรอ้วนล้ำ ยายเข็มพรอ้วนล้ำล่วงลับไปแล้ว เอาอัฐิธาตุมาไว้ที่วัดพระธาตุพนม วันนี้คุณโยมสุรพงษ์อ้วนล้ำพร้อมด้วยพี่สาวแล้ว
ไพวันคำจริง
ฮะ
ไพวันคำจริง
ไพวันคำจริง แล้วก็ ลูกไพ่ลูกสะใภ้นะครับ
ญาติญาติ
ญาติพี่น้องจากอุบลราชธานีมีศรัทธามาเป็นประจำ วันนี้มาห่มผ้าพระธาตุพนม ถวายจตุปัจจัยผ่านพระครูเล็กๆน้อยๆให้ดูแลพระภิกษุสามเณรจึงถือโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนา โดยพร้อมเพรียงกัน
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เหติมายะ
เหติมายะ
อุปริมายะ
ปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กาปนะ
กะปนะ
กิริสมิง
อิริสมิง
อภเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
หากัสสเปนะ
ถาปิตัง
หาปิตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
ทธาตุง
คทาตุง
สิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณ
วันนะ
รัชตัง
ราชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปานีตัง
ปณีตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
อเจติยัง
เจติยัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
มัทธา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
ที่พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสาม
เจ้าราชครูหลวง
พระราชครูหลวง
โพนสเมก
คนสม
บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
พระพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา
พระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี และสัตตนาคา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรู้รับทราบ
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน
ลูกเป็นหลาน
ยายเข็มพรอ้วนล้ำจากอุบลราชธานี
จะเป็นคนลำ จากอุบลราชธานี
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
มากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนม
ได้มีศรัทธา
มีศรัทธา
บูชาผ้าห่มพระธาตุ
บูชา พระธาตุ
อนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ศาสนา
ในวันนี้
ในวันนี้
จึงถือโอกาส
ถือโอกาส
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บอกกล่าว สิ่งทั้งหลาย
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
โดยใช้
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
จงปราศจาก
จงปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
โศกโรคเวรภัย
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆ
ก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ก็อย่ามากับกาย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป
ยะเคพันเต
ยะเคพันเตสังโฆ
สังโฆ ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มายังพันเต
มายังพันเต
อิมังวัฏถัง
อิมังวัฏถัง
สัปริวารัง
สัปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนทายะ
ปูชนัทายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
ยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อายัง
อายัง
อิมินา
อิมินา
วัฏเถระพุทธัสสะบูชาธรรมกันเจวะ
วัเท สาบูชา เทวะ
มาตาปิโตอาทินันจะปิยชนานังทีครตัง
กรัตตะ
อิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
พระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งผ้าผืนนี้พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
ซึ่งผ้าผืนนี้ ที่เป็นบริวาร
ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชา
น้อมถวาย แก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชาพระพุทธเจ้า
การบูชา พระเจ้า
ด้วยผ้าผืนนี้
ผ้าผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
ต้นด้วย
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
ยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยาม
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆอิมานิ
อิมานิจตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคานาตุ
อัมหากัง
อามะกัง
ทีคารตัง
ทีครตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
พันเต
พันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลายออกสื่อนาเนเดอร์จ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้วซึ่งจตุปัจจัยขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์
ได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งจตุปัจจัย ขอน้อมถวาย แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์และความสุข
และความสุข
ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
มากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนม
ที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร
ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่ง
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายท่กล่าวนามไปแล้วจงมีแต่ความสุข
ข้าพเจ้าทั้งหีลาย ไปแล้ว มีแต่ความสุข
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
ความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสมาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
ภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง
อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ของสมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระ สัมพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขออุทิศ
พระเจ้า ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
กุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้
และในขณะนี้
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้ทรงคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ดังมีรายนาม
มีในนาม
ดังต่อไปนี้
ไปนี้
มีแม่เข็มพรอ้วนล้ำ
มีเข็มพรมาล้ำ
เป็นต้น
เป็นต้น
และญาติพี่น้องทั้งหลายที่ล่วงลับไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ญาติพี่น้อง
ให้มีส่วน
ให้มีส่วน
มารับอนุโมทนา
รับอนุโมทนา
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
กุศลผลทาน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ใจอุทิศให้
ในขณะนี้หากไม่สามารถ
ในขณะนี้ หากไม่สามารถ
ที่จะทราบได้
จะทราบได้
ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ในสากลโลก
ในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
ที่มีแก้วตาทิพย์
มีฤทธาศักดาเดช
มีทาสดาเดช
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
จงนำข่าวสาร
นำข่าวสาร
การกุศล
การกุศล
ไปบอกข่าวให้ยายเข็มพรอ้วนล้ำ
ไปบอกข่าว ให้กับ
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วได้รับรู้รับทราบและมารับอนุโมทนา
ไปแล้ว รับรู้รับทราบ และมารับอนุโมทนา
ในคราวครั้งนี้
คราวครั้งนี้
หากตกทุกข์ได้ยาก
ได้ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบากเข็ญใจ
ขอให้พ้นจากทุกข์
จาก
ถ้ามีความสุขแล้ว
มีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้น
และอำนวยอวยชัย
และอำนวยชัย
ไปยังข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัว
เจ้าทั้งหลาย ครอบครัว
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติ
สาธารณ
ตระกูลวงวาน ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
มีแต่ความสุขความเจริญ
ความเจริญหายทุกข์หายโศก
หายโศก
หายโรคหายภัย
หายภัย
หายพยาธิโรคาเคราะห์เข็นเวรภัย
พยาโรค เวียนภัย
หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี
หายไปทันที ขอเดือน ขอปี
เคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หาย
หาย
หายรับดับไป
หายรับ
มีโชคมีชัย
โรค
ได้ดังปรารถนา
ได้ดัง
สมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว
สมปรารถนา เอาไว้
ไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้
จะ
จะพึงมี
จะพึง
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
ด้วยเถิด มามาถวาย มาเรามีเขาสมัครยอดหลาย เออ เอาพระคาถาเด้อเด้อคาถาเด้ออันนี้มาไทยเห็นได้ละถ้าเห็นย่อมอีกไหมนะ เออถ่ายนี่มาไทยย่อม ย่อมยูทูบก็ถ่าย เอาเด้อ ด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้า ถ่ายด้านหน้า ถ่ายด้านหน้า เออเอาว่าตามคาถาไป นอนนานงานน้อย
งานน้อย
ใช้บ่อยเงินหมด
ใช้บ่อย
เงินมีหน้าสด
เงินมีหน้าสด
เงินหมดก็หน้าแห้ง
เงินหมดก็หน้าแห้ง
ไม่แห้งง่ายๆหรอก
ไม่แห้งง่ายๆหรอก
ลูกหลานยายเข็มพรอ้วนล้ำ
ได้จะเข้มข้นด้วย
จากอุบลราชธานีมาทำบุญขนาดนี้
จากอุบลราชธานี มาทำบุญขนาดนี้
สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์
มีพระบรมธาตุพนม
มีพระพุทธธาตุพนม
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ในการทำคุณงามความดี
ในการทำคุณงามความ
มีพระบรมธาตุพนม
มีพระบรมธาตุพนม
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พระครูสง่าท่านได้มีเมตตา
วันนี้ ผู้สง่า มีเมตตา
นำถวายพระองค์พระธาตุถวายจตุปัจจัยนำประกอบพิธี
องค์พระธาตุ ปัจจัย ประกอบพิธี
พระห่มพระธาตุเวียนประทักษิณ
พระธาตุ เวียนปฏิทักษิณ
รอบเจดีย์พระธาตุพนมท่านได้ให้พร
รอบเจดีย์พระธาตุพนม ได้ให้พร
แบบโดยย่อ
แบบโดยย่อ
ให้นัวเหลือเกิน
ให้นัวเหลือ
เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศล
เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกมีกุศล
เสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ต
ดีใส่ตัว เสกมงคลใส่ตัว
ัวสาธุ นั่นอยู่ใกล้กันคน
ค่ะแม่
ค่ะแม่ค่ะเพิ่นอยากอยากมาแต่โดนละค่ะ
แม่ติดกัน
บอก
เพิ่งได้โอกาส
เมื่อวานเดี๋ยวพอคู่ไปหดใจไปเฮือนใหญ่
พ่อหมูที่ธนา
เออนี่เนี่ยลูกยังติดอยู่นี่อันซื้อไปแจงไปเพิ่น อาญาหน้า ย่ามน้อยน้องสาวเพิ่นก็มาประจำ
โอ้ค่ะ
เออ
สาวเพิ่นพามา
ค่ะท่านพระครูพวกหนูนั่น
เออ อืม
อันเพิ่นเป็นมัคคทายกโอ้ย
ต้องล่อต้องล่อเพิ่นว่า
อยากลองเพิ่นว่าเลย
ว่ากระทายกในวัดเพิ่นบอก
ค่ะ
ทำคน ในรักษาการ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสเมจตุสุเพปเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาอายัญจโคตกินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตาติการตังหิตายาสตานะโสภควติโสยติธัมโมจายังนิตจิโตเอตานโพจาจกตาอุลาลาปรัญจปิโกนะมโนปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติเดชอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานและก็ประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด อ้าวนำไปยาทัศภาพแห่จักหน่อย ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกเวโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง โธ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สามรอบนี่เวียนด้านนอกนะครับ
อาโตภะคะวะตา
ท่านไหนจะเวียนสามรอบเวียนด้านนอก
ธัมโม สันทิโก
นอกกำแพง
อากาลิโก
ด้านใน เวียนไม่ได้เพราะว่าท่านกั้นพื้นที่ทำความสะอาด
ปัส สิโก โอ ปะนะยิโก
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ปัจจัตตังเวทิสัพ โพ
Safety first
วิโย
ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
หิติสวะ คาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิโยหิติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ติมาตาปันติเมจตุตาคันติเมภิกขเวรูเปอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจันติเมภิกขเวรูเปอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโกเมตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังภาเวตปันติเมภาวิตันติเมภิกขเวปุเปอารันุสุเตสุตัมเมสุจักขุมุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวชาอุตปฏิอาโลโกอุตปาติ
ห้องน้ำที่เพิ่มมาไปหนึ่งร้อยเมตรเป็นห้องน้ำ คารวะญาติโยมนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็นของพระท่าน บางที่ ครูบาอาจารย์ท่านจะเข้าห้องน้ำไปนั่งรออยู่เข้าก็เป็นพระที่ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะ นางสาวพัชริดาจาก ร้อยบาทหนึ่งร้อยค่ะ
นิมนต์เขาว่าเรานอกเด้อเขานอกเด้อยาวกีวัจเมภิกขเวอิเมสุจันตุสุริยสัจเจสุเอวติปริวัตังสวัตัสสะกรังยถาภูตังยนัตถสนังนะสุวิสุทังโหสิเทวตาภิกขเวสเทวเกโลเกสปานะเกสปานะเกสนันเจตวิรจังวิตธรรมจักขุอุตปาติยังกิจจิสมุติยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมันติภวติเตจะภควตาธรรมจักเกภมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตภควตาภาริยังอิสิปตนิมกตายานุตรังธรรมจักกังภวติตังอปติวติยังสมเนนวาพระมเนนวเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกสเมนติ
ฐานครอบครัวสาม จับกับ ท่านโชคดีให้มีแต่
ภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหารจิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงจาตุมหารจิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมารรติเทวาสัตตมนุสาเวสุงนิมารรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรินิมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุงปรินิมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัตตมนุสาสุงพระมกยิกานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปริจจาเทวาสัตตมนุสาเวสุงพระมปริจจานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงพระมปรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมเทวาสัตตมนุสาเวสุงมหาพระมนังเทวานังสัตตังสุตวาปริตามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงปริตามานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมานามาอภสราเทวาปภสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุมาเทวปริตสุมานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมาณสุมาเทวาสัตตมนุสาวิสุขปมาณสุมานังเทวานังสัตตังสุตวาสุปกินากาเทวาสัตตมนุสาเวสุสุปกินากานังเทวานังสัตตังสุตวาสัตติสัตตาเทวาสัตตมนุสาเวสุอสัจจิสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหพลาเทวาสัตตมนุสาเวสุเวหพลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตตมนุสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวาสัตตมนุสาสุตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสาเทวาสัตตมนุสาเวสุสุตสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสีเทวาสัตตมนุสาเวสุสุตสีนังเทวานังสัตตังสุตวาคติตาเทวาสัตตมนุสาเวสุเอตภควตาภรยังอิสิปะกะลิปะกะยะตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะสุโรกสเมนติอิติหาเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยังพระโมโลกาสโตอภุกติอายจัตตสัตตราสีโลกธาตุสังกปิสัมมกัสสะเวติอปมาโนจโกนาโรโอปาโสโลเกปะตุโรโหสิอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภะคะวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโภโกนันโยอัญญาสิวัตโภโกนันโยติอิติหิตังอายสมโตโกนัญญาสาอัญญาโกนันโยตเววนามังอโหสิ ติ ต่อไปขอขมาพระธาตุพนมกล่าวนโมสามจบ
ปัจจัยตู้ด้านหลังครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นายอาคมนางชยาพร พลชวา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจียตุ นาคำ ทำบุญ
วันทามิพันเต
บุญอีกห้าร้อยบาท
เจติยัง สัพพังอปราทัง
เป็นบุญที่หาทำได้ยากนะครับจดไว้ที่นี่เห็นว่า
ธรรมทุโนพันเต กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวบุตรเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงโพนสเมธบุรพาจารย์พระพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตานาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วที่เป็นพุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมในวันนี้ได้มีศรัทธานำผ้าห่มพระธาตุมาประกอบพิธีและเวียนประทักษิณรอบเจดีย์พระธาตุพนมสามรอบครบสามรอบแล้วได้นำผ้าห่มพระธาตุที่ลงนาม
นางสาวอรยา สอง วิชยา นายชตะ
พรมเจดีย์พระธาตุพนมบัดนี้การประกอบพิธีเสริมบุญเสริมบารมีเป็นสิริมงคลเสร็จสิ้นแล้ว
ยา
ในขณะ
ย้อย
ประกอบพิธีอยู่นั้นบางครั้งบางทีข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ปุถุชนอาจจะประมาทพลั้งพลาดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ย่อย มาหยอดตู้เองนะครับ ตู้เอง
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่มีเจตนาและหาเจตนามิได้
ทำไมสะดวกหยอด โชดาราโชดาราจอมพลนางสาวพิชยาเลิศสันเทียนางสาวทิพเนศจอมปลวกเด็กหญิง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาป
พรณชา
ไม่ให้เป็นเวรไม่ให้เป็นกรรม
หวังแสงกลาง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัย
นาย ชัยฉายรัศมี
ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัว
นายศรีวรทองสุวรรณพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้า
ภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษ
จงปราศจาก
ท่านเขียนมาได้เลย
ทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โฆษกของอังกฤษเวอร์ชันล่าสุดแล้วรองรับเอ อี ซี แม่พรนิพาศรี
ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็นเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลายเคราะห์ปีก็ให้หายหายรับดับไป
ศรีรัตน์ พ่อยศศรีรัตน์ครูหนึ่งร้อยบาท แม่กาสินทิมชัยพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท นางสาววัช ราพร
มีโชคมีชัย
รักอินพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว
นางสาวปิยรัตน์อภิชัยพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
อันไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชน
เขียนที่แล้วหยอดตู้เลยนะครับฟรีนะครับ
จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันด้วยเถิ
นางนวลนาคนุดีพร้อมครอบครัวห้าร้อยบาทสาธุ
ไอ้คาถาได้ปะ นอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยานในการทำคุณงามความดีมีพระบรมธาตุพนมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระครูสุตะเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมได้นำประกอบพิธีห่มผ้าเจดีย์พระธาตุพนมได้นำคารวะขอขมาเจดีย์พระธาตุพนมเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรติดตัวพวกเราท่านนำกล่าวรูปเดียวในท่ามกลางแสงแดดอันพอสมควร ท่านนำกล่าวไม่ติดไม่ขัดกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว สาธุ วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้างานนมัส